นะคะตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนพิมพ์นะคะเพื่อบูชาด้ายแดงแล้วก็เลขธูปนะคะธูปจะเอาไปจุดรัฐบาลไทยก็ได้ลาวพัฒนาก็ได้หรือเลขฮานอยก็ได้หรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคและตั้งจิตสวดคาถาขอทรัพย์องค์พญานาคราชนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปลดตรงนี้ออกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมไหมทุกคนพร้อมไปดูเลขธูปหรือยัง พร้อมไปดูเลขธูปหรือยังคะ พร้อมไปดูเลขธูปกันหรือยัง อ่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ตัวที่ชอบคือ789เลขสูตรนะเลขสูตรคือ78 79และ88นะฮะ78 79และ88นะคะเลขสูตรนะทุกคนเพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเลขธูปอาจจะหลุดไปนะแต่เลขสูตรนะอาจจะไม่ได้แบบเปิดให้ทุกคนได้ดูกันก็เลยเอามาฝากกันตรงนี้ว่า ลองตามเลขสูตรดูเพราะว่าสูตรคือคำนวณได้คือ78กับ79นะฮะ78กับ79นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเอาทั้งธูปแล้วก็สูตรมาฝากกันนะคะทุกคนพร้อมนะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน นะคะนี่นะพร้อมนะคะทุกคนค่ะ พร้อมมากเลย พร้อมนะ ทุกคนแคปหน้าจอก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะคะเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไร งวดเนี้ยชอบ ไอ้ ทุกคนดูสิ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร จะยังไงก็ติดตามที่ตลอดขอบพระคุณมากมายขอบพระคุณมากมายเลย เห็นไหม ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรเลขธูป <coughs> เลขธูปคอมเมนต์มาหน่อยเห็นเป็นเลขอะไรกัน876ใช่ไหม6กับ9มันตัวเดียวกันนะเนาะ ว้าย876สาธุ ทุกคนค่ะ876ทุกคน876 6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะเนาะ จะมีอีกไหมนะอีกสักตัวไหม มีอีกสักตัวไหมคะ ทุกคน876นะ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าเห็นเป็นเลขอะไร ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรแต่ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูก่อนเทียบกันแป๊บนึง เทียบกันก่อนอุยสาธุปู่ย่า สาธุปู่ย่าเลย นะคะ ทุกคนใครอยากได้ด้ายแดงพิมพ์99นะนี่ เห็นไหม876 879เนาะ โอ้ยเลข6กับเลข9เป็นเลขเดียวกัน ใช่หรือไม่ ทุกคนคอมเมนต์แน่ เห็นเป็นเลขอะไรคะทุกคนค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร คอมเมนต์ให้หน่อย นะขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามนะคะทุกคนค่ะ กดติดตามให้หน่อยนะคะตอนนี้จะถึง 200,000 หรือยัง มีใครกดติดตามอีก5คนสุดท้ายทุกคนค่ะจะได้กดถึง 420,000 ทุกคนใครที่เข้ามาใหม่นะคะกดติดตามเพจให้หน่อยนะคะอีก5คนสุดท้ายครบ 120,000 คนเร็วๆทุกคน นะคะ ทุกคนค่ะคอมเมนต์หน่อยว่าอุ๊ยทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร6กับ9 6กับ9มันตัวเดียวกันอยู่แล้ววะเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ ให้ดู มันมีความคล้ายคลึงกันไหมอ่ะ มีความคล้ายคลึงไหม เห็นไหม อันนี้จะเป็นใบสูตรนะคะ สูตรแนวทางนะคะสูตรที่คำนวณได้นะคะสูตรคำนวณได้คือ78กับ79กับ88 78 79แล้วก็88นะคะที่คำนวณได้นะ ที่คำนวณได้คือ78 79 88นะคะ ขอบพระคุณมากมายคุณน้องน้ำหวานขอบพระคุณเลย นี่นะคะ เห็น8กับเลข6ไทยใช่ไหมคะ แต่ที่เด่นชัดเนี่ย เลข1หรือเลข7นั่นน่ะ เลข1หรือเลข7ทุกคนที่มันคาบเกี่ยวระหว่างเลข8กับเลข6ทุกคนช่วยดูหน่อย เลขทูปช่วยดูหน่อยทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เลข1หรือเลข7แบบนี้จะเป็นเลข1หรือเลข7 8เนาะเห็นเป็น876เนาะ เห็นเป็น876นะ แต่ว่า สูตรคือได้879นะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ อาจารย์ไอติมจะต้องใส่76ไปด้วยไหมเนี่ย ใบแนวทางจะได้ใส่76ไปด้วยเอาเป็นว่าเรารู้กันเนาะทุกคนเนาะ76กับ79มันตัวเดียวกันเนาะทุกคนเนาะ นะคะเดี๋ยวถ้าใส่ตื่มเข้าไปอีกมันจะกลายเป็นเยอะไปมันจะกลายเป็นล้นหน้ากระดาษไปนะคะทุกคนค่ะ นะ มันจะกลายเป็นล้นไปนะคะแต่ว่าหลักๆก็คือเทใจให้79อยู่แล้ว78 79แล้วเทใจให้อยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าใส่ตื่มเข้าไปอีกมันก็จะกลายเป็นแบบ76ด้วย79ด้วยนะคะ มันจะ อีลุงตุงนางไปนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย876เพราะฉะนั้นคือ876กับ879เราเอาเป็นว่าเรารู้กันนะ เอาเป็นว่าเรารู้กันนะคะภาษาการเล่นหวยนะฮะ ภาษาการเล่นหวยคือ876 879นะ6กับ9มันตัวเดียวกันนะ79กับ76มันตัวเดียวกันนะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเรารู้กันนะ โอเคขอบุญบารมีองค์พญานาคราชเมตตานะฮะขอให้เลขธูปหรือเลขแนวทางนี้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่17มกราคมปี2567นี้ขอทางเลขธูปและเลขแนวทางนี้ขอให้มานะ2ตัว3ตัวขอให้มาค่ะขอให้ลูกหลานได้รับเงินหมื่นเงินแสนกันปลดหนี้ปลดสินตั้งแต่ต้นปีนะคะลูกหลานที่ลำบากอยู่ลูกหลานที่ขัดสนเงินทองอยู่ไม่มีเงินกลับบ้านปีใหม่ก็ขอให้มีเงินกลับบ้านไปย้อนหลังปีใหม่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะ เข้าปีศักราชใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะงวดแรกของปีขอให้ปังๆๆรางวัลที่1ขอให้ตกอยู่กับแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา สายมูเศรษฐีอย่าให้เลขรางวัลที่1ไปไหนนะคะขอให้อยู่ที่นี่นะคะปู่ย่านะคะ โอเคเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ876 879ปาติโท โอเคทุกคนค่ะขอตัวล่ำลาไปแล้วนะคะในค่ำคืนนี้ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังสำหรับใครที่พิมพ์99ไว้แล้วเดี๋ยวรอแอดมินเขาตอบนะคะแล้วก็เตรียมส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งให้